ธีมอาหารพรีเมียม
โว้
รสชาติล้ำลึกครับ
โอ้โห
และก็ดีต่อสุขภาพครับสุดๆ
อ่า
โอ
เป็นมะเขือม่วงอบชีส
โอเค
อ๋อ
กับ pork chop ย่างน้ำปลาพรีเมียม
ราสเบอร์รี่กับน้ำปลามันเข้ากันได้เชฟจะ
ใช่
ครับ
บ้าเหรอมันเป็นไปได้
เราจะ baste pork chop ด้วย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ2หมอป่วนเชฟผมหมอท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมานุครับ
สวัสดีครับผมเชฟซันครับผม
ครับ
วันนี้เรามาในธีมอะไรครับจารย์นุชาครับ
ครับธีมอาหารพรีเมียม
โว้
รสชาติล้ำลึกครับ
โอ้โห
และก็ดีต่อสุขภาพครับสุดๆ
อ่า
โอ้แล้วสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยไหมครับ
แน่นอนครับ
เราลดน้ำหนักตลอดนะตอนนี้เราเป็น fish sauce pork chop เนาะ
อ่า
Fish sauce pork chop
กับ
pork chop คุณคนก็จะคุ้นเคย
ตัว เขาเรียกว่า aubergine gratin
โอ้บักจินฟังแบบ
อ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ญี่ปุ่นยังไงมันแบบโอชินอะไรอย่างงี้
อันนี้ผมว่ามะเขือนะ
เป็นมะเขือม่วงอบชีส
โอเค
อ๋อ
กับ pork chop ย่างน้ำปลาพรีเมียมนี่
อ๋อ คือพรีเมียมที่น้ำปลา
ครับ
ต้องบอกตามตรงว่ามันพรีเมียมตรงที่ส่วนผสมที่เราใส่ไป
ครับ
ใช่แล้วเราใส่ราสเบอร์รี่ไปด้วยกับ
ครับ
อ๋อ
น้ำปลา
ราสเบอร์รี่กับน้ำปลามันเข้ากันได้เชฟจะ
ใช่
ครับ
บ้าเหรอมันเป็นไปได้
เราจะ baste pork chop ด้วยน้ำปลาแล้วก็
baste อะไรครับคือ baste มันคืออะไรครับ
baste คือการ เวลาทำสเต็กเนาะเราจะ baste เพื่อเอากลิ่นอโรมาและรสชาติเข้าไปในเนื้อ
อ่า
อ๋อหมายถึงการที่ตักน้ำไปราดอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้หมอท็อปโชว์เดี๋ยวให้หมอท็อปโชว์ ใช่ใช่
ครับ
baste นี่สะกดยังไงนะ
BASTE
BASTE ก็คือเอาถ้าเป็นสเต็กก็เหมือนตักเนยร้อนๆไปราดบนสเต็ก
ใช่ครับ ใช่เวลาเราย่างสเต็ก grill เราชอบตัดเนยไปจังหวะที่เขา cook มาประมาณนึงใช่ไหม
ครับ
เอาเนยเอาโรสแมรี่เอา garlic อะไรเงี้ยเข้าไปเราก็ตักราด
แล้ววันนี้เราจะตักอะไรครับ
เราจะตักน้ำปลาครับผม
อ่า
ไหนครับ น้ำปลาอันนี้ premium fish sauce ครับ
ฮิมาลายัน
อ่า
สูตรเกลือฮิมาลายัน
ใช่ครับผม
มันไม่ใช่น้ำปลาปกติ
ใช่
ครับ
มันไม่ใช่น้ำปลาปกติเพราะว่าเป็นน้ำปลาที่มีส่วนผสมของเกลือฮิมาลายัน
ใช่อันนี้จะเข้ากับอาหาร
อ่า
western ได้ดี
ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีกลิ่นน้ำปลาเหม็นนะใครแบบอยากจะทานน้ำปลาแต่บางทีทานปุ๊บแล้วมีกลิ่นขึ้นมาหรือว่าไม่ชอบกลิ่นคาวน้ำปลา
ครับ ครับ
จะจ้วงน้ำปลาพริกแล้ว
ตัวนี้ใช่
อ่า
สะอึกอย่างเงี้ยอันเนี้ยดีเลย
ตัวนี้เขาเรียกว่ากลิ่น มันรสชาติมันอูมามิแล้วมันนวลเขาเรียกว่าแบบ
ครับ
ครับ
เฮ้ยมันไฮโซอ่ะ
คือบางทีเมนูง่ายๆเมนูง่ายๆนะบางทีเราแบบอยากได้รสชาติของน้ำปลาอย่างเงี้ยเนาะ
มันพรีเมียมมันพรีเมียม
ใช่ครับ
เช่นไข่ต้มกับน้ำปลาหรือขนมจีนของคนไทยชอบกิน
อืม
ขนมจีนน้ำปลา
น้ำปลา หรือบางคน
ใช่
หรือข้าวคลุกน้ำปลา
ไม่ ข้าวคลุกน้ำปลา
ปลายเดือนปลายเดือนปลายเดือนนะครับปลายเดือนแล้วก็ซื้อหวยแล้วก็พลาดไปอะไรอย่างงี้นะฮะ
ไป
คนทำน้ำปลาพริกเงี้ยอาจารย์ถ้าแบบ
ครับ อ่า
ใส่น้ำปลาปกติแล้ว ก็ยังทานไม่ได้อะไรเงี้ยแนะนำน้ำปลาตัวนี้นะ
อ่า
ลองไปทำดู
ไม่มีกลิ่นคาว
ครับ
ใช่มันจะทานได้ง่ายมันแบบ
แล้วก็มีเขาเรียกว่า ตัว Final Taste หรือ Final Touch ตอนสุดท้ายเนี่ยมันมีกลิ่นของเกลือฮิมาลายันขึ้นมาก็
ใช่ อืม
ครับ
พรีเมียมมากๆลองดูครับโอเคครับลุยกันเลย
ครับ
มา
เรียกได้ว่าได้รสชาติแล้วก็ดีต่อสุขภาพอยู่นะครับผม
ใช่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ให้ท่านไปกินทั้งขวดกินแบบเยอะแยะเกินเหตุนะครับไม่ใช่บอกอ๋อ
ครับผม
เกลือหิมาลัยเกลือหิมาลายันหมอท็อปบอกทานเท่าไหร่ก็ได้ซัดไปนะครับก็นะครับสมเหตุสมผลนะครับผมสมเหตุสมผล
วันนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลมอนเลยอาจารย์
อ่า
ผมก็ คลี่เขานิดนึงให้มันสุกง่าย เดี๋ยวเราอบชีส
อันนี้คือให้ความร้อนเข้าถึงเหรอครับเชฟ
ใช่ครับปกติเราใช้เวลาเขาค่อนข้างสักระยะหนึ่ง แต่วันนี้เราไม่อยากเสียเวลาเราก็แผ่ๆเขานิดนึงครับ เอาด้านเปลือกเขาลงนะครับ
ครับ
อ๋อด้านเปลือกลงเหรอครับ
ใช่เปลือกเขาจะทนความร้อนได้เยอะ
อ๋อ
เราจะเห็นในแบบบางทีแข่งทำอาหารเนี่ยอาจารย์เขาเอาโอเวอร์จินไปเผาเลยเผาเตาแก๊ส เคยเห็นไหม
อืม
เผาปุ๊บเขาก็มาแช่น้ำเย็นแล้วก็ลอกเปลือกออก
อืม
มันก็จะเหลือเนื้อหวานๆหอมๆข้างใน อะไรประมาณนี้วันนี้เราก็เอาเปลือกเขาลงครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสนี่ มะเขือม่วงกับน้ำปลาใช่
น้ำปลาน้ำปลา
ใส่ไปได้เลยครับ น้ำมันมะกอกก็ใส่ได้
โอ้โหอันนี้ก็สุขภาพอีก
Extra Virgin Olive Oil ใส่ไปครับ
คือถ้าเราเลือกเมนูที่อาหารออกไปในสไตล์ฝรั่งนิดหนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วถ้าเราอยากใช้น้ำปลา
ใช่
ผมว่าน้ำปลาเนี่ย
ใช่
ก็เป็นทางเลือกนะ
ในน้ำปลาแล้วผมจะใส่ชีส
อ๋อ
น้ำปลาอื่นใส่ไม่ได้ต้อง
อ่า
Himalayan pink
โห
Himalayan fish sauce
ขยี้กันจนไม่รู้จะขยี้ไงแล้วครับผม
อ๋อ
นี่เราอบ
มีแบบขายเยอะแยะนะครับตอนนี้คือไม่
ใส่ ครับผม
ใช่
ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้เลยนะครับก็
โทษนะครับร้อนนะครับอาจารย์
ครับ
ถ้าสนใจก็ลองติดต่อไปทางด้านล่างนี้นะครับเพราะว่าก็
ใช่แล้ว
จะได้ กดปุ๊บแล้วก็เข้าไปเจอปุ๊บก็สั่งซื้อได้เลย
ครับยังไม่มีเขาเรียกว่า
กระทะเราควันขึ้นแล้วครับ
เป็นแบบ gluten free เนาะยังไม่มีเรื่องของผงชูรส
ใช่
พวกสีพวกอะไรเงี้ยนะครับ
คือจะเอาอะไรเข้าตัวเราอ่ะผมคิดว่า
นะ
มันคุ้มค่าในการที่เราจะลงทุนเลือกของที่ดีต่อสุขภาพจริง
ใช่
เอาเข้า10 บาทเอาออกต้องเสีย1,000 บาท10,000 บาท
เข้าตีมเข้าตีม
สุขภาพดีไม่มีไว้ขาย
แน่นอนครับสุขภาพดีต้องสะสมนะครับผมต้องสะสมนะครับ
ต้องทำเอง
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอาจารย์ท็อปได้กลิ่นยังได้กลิ่นยัง
สักระยะพอเริ่มมีควันเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดนี่
เราก็พลิกดูเนาะอย่างเงี้ยก็ยัง้
เฮ ย
อีกนิดนึง
เชฟก็
อย่าจับปล่อยเลยครับเชฟเดี๋ยวมันไม่กรอบ
ยังนะ เออเชฟก็แอบดูอ่ะเชฟก็แอบดู
ผมเร่งไฟได้ครับเตา ผม speed เร็ว
อ๋อโอเคโอเค
ไม่สูญเสียอุณหภูมิ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือกระทะ
ทำอะไรครับ
อ่า
ต้องมีก้นที่หนาพอ
ครับ
ถ้ากระทะบางๆเนี่ยครับเราขยับทีก็สูญเสียความร้อนแล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้ากระทะก้นหนาเนี่ยถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็ดีนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับเรียนเชิญ
เชิญกระทะก้นหนานะครับ
กระทะก้นหนา
กระทะก้นบางไม่ต้องเอานะครับคือต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าสปอนเซอร์ที่จะเข้ารายการนี้นะครับผมบอกอย่างนี้ถ้าของคุณไม่ดีไม่ต้องมา
ครับ
อ่า
เพราะว่าเราไม่รับ
ใช่ครับ
อ่า
เราเล่นตัวไม่มีกินไม่ว่า
ใช่แล้ว
อ่า
ได้หน้าไว้ก่อน นะออกไปกินแกบเลยนะครับขาดทุนตลอด คือต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า
ครับ
ใครก็ตามที่จะเริ่มลดน้ำหนัก โดยการ
ครับ
ครับ
ทาน ketogenic diet ทาน low carb diet
อ่า
ครับ
แล้วทำ intermittent fasting เนี่ย
อ่าฮะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยในช่วง 2 อาทิตย์แรก
อ้าว
น้ำหนักเราจะลดค่อนข้างดี
ครับ
น้ำหนักที่ลดเนี่ยเกิดจากการที่เราขับน้ำและของเสียออกจากร่างกาย แล้วมันเอาเกลือออกจากร่างกายเราด้วย
อืม
รีดนั่นเอง
อืม
บางทีเราจะเป็นตะคริว
อ่า
บางทีเราจะแบบรู้สึกไม่ค่อยมีแรง
อ่า
สิ่งที่ต้องเติมเข้าไปคือเกลือกับน้ำน้ำวันหนึ่งควรกินอย่างน้อย
ใช่แล้ว
3 ลิตร
ครับผม
แล้วเติมเกลือเข้าไป
โอ้โห
คือน้ำแก้วหนึ่งแล้วเราก็หมุนเกลือลงไป
ครับ
นะครับสักครึ่งช้อนชา แค่นี้ไม่ว่าจะเป็นตะคริวนะครับ
อืม
หรือว่าอาการเวียนหัวเนี่ยจะหายไปภายใน 30 นาที
ครับ ต้องบอกว่าพรีเมียมของเกลือเนี่ยก็คือฮิมาลายันนี่เป็นเกลือที่เป็นเกลือแบบธรรมชาติจริงๆ
อ่า
เอาก็ใช่
ไม่มีปรุงแต่ง
ก็ต้องบอกงี้ว่า
สงสัยแบบว่าคนแบบเหมือนแต่ก่อนน้ำทะเลมันท่วมเนาะแล้วก็พอน้ำทะเลลงเนี่ยโบราณเขาเชื่อว่าแบบมันมีเกิดเกลือขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปขูดเอา
ใช่ ก็ธรรมชาติมากๆธรรมชาติมากๆตัดเนยลงไป
ไม่ผ่านการปรุงแต่งครับผม
ใช่เราจะใส่รสชาตินะครับ ผ่านช่วงเสียไปแล้ว
ควันโอ้โหกระโมงเลยครับผม
ครับผมลดไฟนิดนึงนะครับ
อืม
นี่ครับเติมความพรีเมียมครับ
โอ้โห
แล้วก็
เฮ้ย
ราสเบอร์รี่สับลงไปเลยครับ
ราสเบอร์รี่นะครับราสเบอร์รี่
ใช่ราสเบอร์รี่กับน้ำปลาครับ
แล้วก็น้ำปลาครับถ้าไม่พรีเมียมเอาไม่อยู่นะครับต้อง
โอ้โห
อืม
น้ำปลาที่พรีเมียมเท่านั้นถึงจะเอาอยู่นะครับบอกเลย
ใช่ น้ำปลาอื่นนี่ราสเบอร์รี่หายนะครับ
โอ้โหน้ำปลาอื่นไม่ได้ครับผม
ครับ โอ้โห โฟกัสตรงนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหม pork chop ที่มีแบบน้ำปลาพรีเมียมกับ ราสเบอร์รี่โอ้โห
สุดยอดครับ
เคยเจอไหมครับอาจารย์ท็อป
นี่แหละครับเจอที่นี่แหละครับ
ทำไมเมื่อกี้ตอนผมใส่แล้วเดินหายกันหมดเลยอาจารย์
ก็ ควันมันขนาดนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ควันครับควันครับ
โอ้โ
ครับ
โอเคครับผม
ห
ตอนนี้เรารออบ
มะเขือเราก็ได้แล้วครับ
มะเขือเชิญครับเชิญครับ
มา ระวังนะครับอาจารย์ ชวบ
โอ้โห
นี่ครับผม
หลบกันหมดทุกคนนะครับผม หลบครับ
<laughs>
ได้เราจะเห็น texture ของชีสนะ
อันนี้ยังเก็บครับนี่รสชาติเลยอาจารย์
เก็บนะครับ นี่ไม่ใช่ตั้งไว้แบบลืมไม่ใช
ไม่ลืมครั่บเดี๋ยวเราต้องทำ
เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้
ใช่
อย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้าง
น้ำอันนี้คือก้นกระทะเนาะเราย่างไปมีทั้งกลิ่นของน้ำปลาพรีเมียม
อ๋อ นี่ กลิ่นน้ำปลานี่ดีมาก
เตรียมแล้วอาจารย์จัดจาน หมูนี้อาจารย์กินคนเดียวก็คงไม่ไหวนะ
โอ้ผมขอชิ้น2ชิ้นก็พอครับผม
เดี๋ยวเรามาหั่นหมูครับ
หั่นหมูหั่นหมู
ปึ๊บ เสร็จแล้วน้ำที่อยู่กับหมู เราลงกลับไปในกระทะ
กลับไปกลับมา
เรา sustain ครับเราต้องไม่ทิ้งนะ
อ๋อ
ไม่ได้กินสักทีนะฮะเราทิ้งลงไปลงมาเนี่ย
โลกปัจจุบันนะครับ
อ๋อจะหั่นแล้วเอาไปวางไว้อีกทีนะครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เรามา season เติมน้ำปลาไปนิดนึงคลุกกับราสเบอร์รี่สดโรยใบมะกรูด
อ๋อ มีใบมะกรูด โอ้โห
แล้วก็ มะนาวนิดนึงก็เอามาราดกับในอาจารย์
อ่า เลมอนกลับมาแล้ว
ใช่ครับเลมอนต้องมานิดนึงครับอาจารย์
ไม่ได้มานานแล้ว
เดี๋ยวมองหาร่องกระดูกก่อน
โอเค
เสร็จแล้วอันนี้นะครับเราก็มันจะมีพวกน้ำหมู มีเนยที่เราใส่ลงไปเนาะแล้วก็แฟต
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำปลาราสเบอร์รี่ เราตัดน้ำปลาเพิ่มนิดนึงครับ พอแล้ว แล้วก็ราสเบอร์รี่สด
เหลือเชื่อนะมันเข้ากันได้นะน้ำปลากับราสเบอร์รี่นะ
แล้วก็
เราปกติเราจะเห็นราสเบอร์รี่เป็นของ
โอ้
ใบมะกรูดครับ
หวานนะ
บางคนแบบ
ใบมะกรูดซอยแล้วนะครับ
คือผมว่ามันแบบ
ไม่ต้องใช้ความร้อนเหรอครับ
ไม่ต้องนะครับกระทะเราก็อุ่นๆพอละอันนี้เราแค่จะ
อุ่นๆเอาแค่อุ่นๆเอาแค่อุ่น
จานเอาตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ผมวางไว้ตรงนี้นะอาจารย์
จะเชฟจะถามทำไมครับเนี่ย
ให้อาจารย์จัดไง
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวผมไป ขัดจินตนาการ
ปกติ จินตนาการนะ
เอาใครก่อนดีนะครับอาจารย์
งั้นบังก่อนบังก่อนฮะก่อน
ได้ครับได้ครับ
หรือฮะ อ๋อคิวนี้ไปอาจารย์นุบ้างก็ได้นะช่วยกันช่วยกัน
อ่า ใช่
ไม่ช่วยฮะไม่ช่วยไม่ช่วย
ไม่ใช่ โอเคโอเค
เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์เสริมนะ
เราต้องใส่สองอย่างใช่ไหมครับใส่หมูกับใส่มะเขือใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็ซอส
ผมก็จานนู้ก็ได้ผมก็จานนู้ก็ได้
อะไรนะ
แข่งกันพี่
โอเคถึงเวลาสำคัญแล้ว
ใช่แล้วอาจารย์
ว่าเอามาทำแล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง
รสชาติเป็นยังไงไหนมันอร่อยจริงไหม
มันอร่อยจริงไหมหรือว่าดูดี
หรือมันไม่อร่อย
เออ
ดูดีแค่หน้าตานึกออกไหม
อ่า ไหนครับอันนี้เหรอครับอันนี้
อ่ะ
อันนี้หน้าตาก็จะออกแนวแบบ abstract ครับ
อ๋อ โอเค
เหมือนภาพวาดอะ abstract
ครับผมครับต้องพยายามมองนิดหนึ่งเอายังครับ
เชิญอาจารย์ เอาเลยครับ
โอเค
มาเชิญครับอาจารย์
เอาเลยนะครับ
เชิญครับอาจารย์
ขอหั่นมาก่อนจะได้แบ่งกัน
ต้องมีมะเขือด้วย อ่า มีเนื้อ
อาจารย์เขาเอาจานแบ่งไหมครับนี่
อืม
ผมก็น่าจะแบ่งนะครับเนี่ยดูเยอะเลย
จะได้ทานกันหลายคน
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
อืม อร่อยดี
<laughs> อืม
เฮ้ยแบบตรงใบมะกรูด
ใช่
อืม
มันช่วยได้นะอาจารย์ มันทำให้ ใบมะกรูดมันลิงก์กลับมาถึงน้ำปลาที่มีความเป็นไทยนิด
อืมอืม คือเป็นเหมือนแบบ
ๆไม่งั้นเราจะหลุดโค้งออกไปฝรั่งเนาะ แต่เราดึงกลับ
อ่า
อืม
มาให้มันไทยหน่อย
เรียกว่ามีความเป็นฟิวชั่นระหว่างอาหารตะวันตกกับอาหารทางของไทยเนาะ
ๆใช่ครับ
รสชาติของไทยคือรสชาติที่เราชอบก็จะมีเค็มมีเปรี้ยว
ครับ
แล้วก็มีสมุนไพรเนาะ
อืม
แต่ว่าส่วน หวานเนี่ยก็โอเคไม่ค่อยดีกับสุขภาพเราก็จะไม่เอานะครับก็จะเรียกว่า มันจะมีความ กลิ่นของน้ำปลาแล้วก็กลิ่นของใบมะกรูดที่เข้ากันมากๆ แล้วก็ มันคือไม่ได้รสชาติของ สเต็กกับบลูเบอรี่เอ้ยราสเบอรี่เนาะราสเบอรี่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่เราไม่เคยทานในเรื่องของรูปแบบของ pork chop
โอเคครับก็สำหรับเมนูวันนี้นะครับ
โอเคครับผม
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ
ครับผม
ก็รายการสองหมอโปรเชฟนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสัดี
ครับ
บ
ครับ